Weapons activated.
ถ้าได้ 49 ผมจะเต้นโชว์
นี่นะวันนี้ เห็นไหมผมเล่นไว้นาที50แล้ววันนี้จะ อยากลง49แล้วนะ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วอร์มก่อนวอร์มก่อนวอร์มก่อน ด่านนี้5ดาวใช่ไหม แต่ผมว่าไม่ใช่ครับ ผมให้ไปเลย6ดาวโคตรยากนะด่านนี้ ยากที่สุดในเกมแล้วไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบครับ อ้อแตกได้ทุกโค้งเลยด่านนี้โอ้ย ด่านนี้เป็นด่านที่คุณสามารถแตกได้ทุกโค้งนะ ไม่มีโค้งไหนง่ายเลย
ด่านใหม่นี่ L1 หรอครับไม่ได้เล่นนาน
ด่านนี้ L1 ครับเข้ามานานแล้วเข้ามานานแล้วโคตรยากโคตรยาก ยากที่สุดในเกมเลย โอ้ยรอบแรกผ่านไป 55.6 เฮ้ยเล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 ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย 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 เฮ้ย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  เฮ้ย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  ยังไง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  ยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับ ได้ปะวะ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  เชี่ยเอ้ย ผมเคยลงรอบแรกได้แบบ 55.0 เลยอะ นั่นแหละ นี่แหละผมรู้ตัวเลยว่า ฝีมือผมได้แค่49เท่านั้นแหละ จะลง 47แบบเกาหลีอ่ะ ไม่ได้ครับเพราะมัน เกินไปครับทำไม่ได้ครับ อุ้ย ติดขื่ออะไรเนาะ โอ้ แตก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 
47เขาเร็วกว่าเราตรงไหน
47เร็วกว่าตรงไหนทุกโค้งครับทุกตรงเลยจ้าเมียวจ๋า เราทำไม่ได้แบบเขาไง เฮ้ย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  โอ้โห
2 hours later.
เดี๋ยววันหลังเนาะวันหลังเนาะ วันนี้ไม่ไหวแล้วอ่ะ ยอมแพ้อ่ะขอยอมแพ้ นะเราไม่ไหวเราไม่ฝืนครับเรา ต้องแพ้ครับ เราแพ้ได้ครับเราอย่าไปฝืนชนะครับ เราไม่ไหวเราก็ต้องยอมแพ้นะครับค่อยมาสู้กันวันหลังนะ
Baby, did you forget to take your meds? Baby, did you forget to take your meds? I was alone, falling free, trying my best not to forget what happened to us, what happened to me, what happened is I let it slip. I was confused by the powers that be, forgetting names and faces. Passers-by were looking at me as if they could erase it.
Baby, did you forget to take your meds? Baby, did you forget to take your
ถ้าได้ 49 ผมจะเต้นโชว์ ก่อนจะดูผมเต้น กดไลค์ให้ถึง 50 ไลค์ก่อนนะ
มี PANDA มี PANDA มี PANDA และมี PANDA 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 และมี PANDA ยกมือซ้ายยกมือขวา ก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวา ยืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงมี PANDA มี PANDA มี PANDA และมี PANDA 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 และมี PANDA โซโล่ครับ มี PANDA มี PANDA มี PANDA และมี PANDA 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 และมี PANDA ยกมือซ้ายยกมือขวา ก้าวเท้าซ้ายก้าวเท้าขวา ยืนเชิดหน้าแล้วก็ย่อเข่าลงมี PANDA มี PANDA มี PANDA และมี PANDA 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 และมี PANDA